ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน เอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืนเนาะวันนี้เดินทางมาถึงวันที่ 7 พฤษภาคมนะก็เป็นวันเสาร์บอลลีกก็กลับมาเหมือนเดิมนะเอาผลบอลเมื่อคืนก่อนผลบอลเมื่อคืนมีคู่เดียวนะให้ไปคู่อินเตอร์มิลานเจอกับเอมโปลีเนาะอินเตอร์มิลานต่ออยู่2ลูกควบ2ลูกครึ่งผมให้ลองทางเอมโปลีทีมเยือนก็ผลสรุปก็อินเตอร์ชนะนะแต่ชนะ 4-2 นะชนะก็คือไม่ขาดมุม2ลูกครึ่งนะก็เราก็แทงเอมโปลีเราก็ได้กินไปครึ่งหนึ่งนะก็ถือว่าเข้าอยู่นะสำหรับเมื่อคืนอ่ะมาของวันนี้บ้างวันนี้พรีเมียร์ลีก4คู่เหมือนเดิมเนาะคู่แรกไล่ตั้งแต่3ทุ่มเลยนะวันนี้พรีเมียร์ลีกพิเศษหน่อยนะมีคู่ดึกด้วยนะดึกนี่ดึกมากเลยนะดึกเหมือนบอลกลางสัปดาห์เลยเป็น 1:45 เป็นคู่เอกเนาะอ่ะคู่3ทุ่มคู่3ทุ่มเป็นคู่เบอร์ลี่เจอกับแอสตันวิลล่าแล้วก็มีเชลซีเจอกับวูฟขยับมาช่วง5ทุ่มครึ่งนะเป็นไบรตันเจอกับแมนยูส่วนคู่ดึกนี่เป็นคู่เอกเนาะเป็นลิเวอร์พูลเจอกับทางท็อตแนมฮอสเปอร์เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูกันผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วไปดูกันว่าวันนี้ผมเลือกคู่ไหนมาเป็นคู่เอก คู่เอกสำหรับค่ำคืนนี้ก็ต้องคู่นี้เนาะ ลิเวอร์พูลเจอกับทางท็อตแนมฮอสเปอร์นะวันนี้เล่นกันที่บ้านของลิเวอร์พูลในสนามแอนฟิลด์วันนี้เตะดึกกันนิดนึงนะ 1:45 ก็รอดูกันได้นะหลังแมนยูจบแมนยู 5 ทุ่มครึ่งใช่ไหมเที่ยงคืนครึ่ง 1:00 ครึ่งก็ รอแป๊บเดียวนะจากแมนยูจบประมาณ15นาทีคู่นี้ก็เตะแล้วเนาะเหมือนดูบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนาะ 1:45 ตี 2อ่ะเดี๋ยวมาดูกันคู่นี้มีข้อมูลอะไรน่าสนใจกันบ้าง ลิเวอร์พูลเจอกับสเปอร์วันนี้อุณหภูมิที่เมืองลิเวอร์พูล11องศามีเมฆไม่มีฝนนะก็ถือว่าอากาศค่อนข้างดีเลยนะทางตอนเหนือของทางอังกฤษ Head to Head ของคู่นี้ก่อน Head to Head ของคู่นี้ก็ดูน่าตกใจเหมือนกันนะลิเวอร์พูลเจอกับสเปอร์6แมตช์หลังสุดนี่เป็นทางลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะได้ถึง5นัดนะแล้วก็มีเสมอนัดเดียวแต่ที่เสมอนัดเดียวก็คือเสมอนัดล่าสุดนะเมื่อปลายปีที่แล้วเสมอกันที่บ้านของท็อตแนมฮอสเปอร์ไป2-2ก่อนหน้านั้น5แมตช์นี่ลิเวอร์พูลชนะได้รวดเลยนะสถิติ Head to Head ก็ดีกว่าชัดเจนนะสำหรับลิเวอร์พูลเวลาเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์มาดูตารางคะแนนกันหน่อย ตารางคะแนนของคู่นี้นี่คือต้องลุ้นหนักๆทั้งคู่เลยนะลิเวอร์พูลนี่ลุ้นแชมป์นะ ส่วนสเปอร์นี่ลุ้นได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะเดิมพันสูงทั้งคู่นะสำหรับคู่นี้ลิเวอร์พูลก็ยังตามทางแมนซิอยู่1แต้มนะมี82คะแนนส่วนทางสเปอร์นี่ตามอาร์เซนอล2แต้มนะมี61คะแนนอาร์เซนอล63นะเชลซีอยู่ที่3ก็อยู่เฉยๆกลางๆนะไม่น่าจะพลาดละสำหรับเชลซีส่วนลิเวอร์พูลนี่เหมือนกันนะกับสเปอร์วันนี้ก็คือได้เล่นก่อนนะได้เล่นก่อนก็ถ้าชนะนี่ก็กดดันก่อนนะลิเวอร์พูลได้เล่นก่อนแมนซีเนาะแมนซีได้แข่งพรุ่งนี้ ส่วนสเปอร์ก็ได้เล่นก่อนอาร์เซนอลเนาะอาร์เซนอลแข่งพรุ่งนี้ถ้าทั้ง2ทีม โอ้โหจะพูดว่าทั้ง2ทีมชนะก็ไม่ได้สิเนาะถ้าทีมใดทีมหนึ่งชนะเนี่ยเนาะมันก็จะกดดันคู่ต่อสู้ได้นะแต่ว่าถ้าสมมุติมีผลแพ้ชนะนะทีมที่แพ้นี่หลุดวงโคจรได้ง่ายๆนะลิเวอร์พูลนี่ถ้าแพ้นัดนี้ก็อาจจะตามแมนซียากแล้วนะเพราะว่าถ้าแมนยิ่งลิเวอร์พูลแพ้และแมนซีชนะนี่คะแนนมันก็จะฉีกไปเยอะกว่านี้นะ4แต้มนี้ไล่กันยากอยู่นะเพราะว่าเกมในมือนี่เหลือน้อยแล้วนะแข่งกันไป34แมตช์กันหมดแล้วเนาะส่วนสเปอร์ก็ถ้าสมมติแพ้ แล้วก็อาร์เซนอลไปชนะนี่ก็ลุ้นยากเหมือนกันนะสำหรับท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็ต้องใส่กันเต็มที่อ่ะทั้งลิเวอร์พูลทั้งสเปอร์เหลือบไปดูโปรแกรมของแมนยูทีมอื่นเขาเล่นกันไป34 33 นัดนั้นแมนยูนี่36นะเตะคืนนี้อีกก็เป็น37นัดรองสุดท้ายแล้วนะก็โอ้ไปทำอีท่าไหนเนาะเตะเยอะกว่าเขาตลอดแล้วนะแมนยูนะก็บางทีก็ดีเหมือนกันนะเตะให้มันจบๆไปนะสำหรับฤดูกาลนี้สำหรับแมนยูนะก็แฟนๆก็ผิดหวังค่อนข้างเยอะนะดูจากอันดับ6ก็คงตามสเปอร์ยากแล้วนะแข่งมากกว่าต้อง2นัดนะแล้วก็ตามอยู่2แต้มก็ตามยากแล้วสำหรับแมนยูฤดูกาลหน้าค่อยไปว่ากันใหม่นะอันดับของสเปอร์อยู่ที่5นะอันดับลิเวอร์พูลอยู่ที่2นะนี่คืออันดับในตารางคะแนนของทั้ง2ทีมมาดูฟอร์ม5แมตช์ของทาง2ทีมกันหน่อย โอ้โหฟอร์มน่ากลัวสุดๆจริงๆสำหรับลิเวอร์พูล6แมตช์ล่าสุดนี้ชนะมารวดเลยนะแล้วก็ชนะคลีนชีทไปถึง4นัดนะนัดล่าสุดเพิ่งชนะเบียริวมา 3-2 นะโดนเบียริวยิงนำ 2-0 แล้วก็มียิงแซงครึ่งหลัง3ลูกนะเข้ารอบชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปนะฟอร์มของลิเวอร์พูลดีจริงๆนะก่อนหน้านั้นก็มีชนะนิวคาสเซิลนะอาจจะดูฝืดๆนิดนึงเนาะแต่ว่ายังคงมาตรฐานอ่ะมันทีมลุ้นแชมป์อะเนาะมันจะเล่นดีเล่นแย่ยังไงมันก็ต้องชนะนะอันนี้คือทรงของทีมลุ้นแชมป์เลยส่วนทางท็อตแนมฮอตสเปอร์นี่ไม่แย่เลยนะ6แมตช์ล่าสุดนี่ชนะ4เสมอ1แล้วแพ้1นะแพ้1ก็คือไปแพ้ไบรตันนะนัดล่าสุดนี้เพิ่งอัดทางเลสเตอร์ซิตี้มา3-1ก่อนหน้านั้นเสมอเบรนท์ฟอร์ด 0-0 แล้วก็มีแพ้ไบรตัน 1-0 ก็ถือว่าฟอร์มไม่แย่เลยล่ะสำหรับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็ชนะมาถึง4นัดจาก6แมตช์หลังสุดเลยถือว่าฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่นะแต่ลิเวอร์พูลดูดีกว่าเนาะลิเวอร์พูลชนะรวดเลย6แมตช์ มาดูประตูได้เสียกันหน่อยประตูได้เสียทางฝั่งลิเวอร์พูล57นัดนู่นเลยยิงจะ140 150ลูกแล้วเนาะเสียแค่43ลูกเองส่วนทางท็อตแนมฮอตสเปอร์50นัดยิงได้84เสีย59ก็ถือว่าไม่แย่นะแต่ว่ามันอาจจะดู drop ๆไปนิดนึงนะสำหรับซงเคนนะแต่ว่าก็ต่อเนื่องยิงต่อเนื่องแหละแต่มันไม่ยิงระเบิดเหมือนฤดูกาลก่อนหรือเมื่อ2ฤดูกาลก่อนนะสำหรับซงเคนแต่50นัด84ประตูนี่ก็ถือว่าสวยแล้วล่ะสำหรับท็อตแนมฮอตสเปอร์ส่วนของลิเวอร์พูลไม่ต้องพูดถึงนะอย่างแจ่มนะยิงไป100กว่าประตูแล้วนะ57นัดเท่านั้นเองอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวผู้เล่นเจ็บตัวผู้เล่นแบนกัน เริ่มทางฝั่งเจ้าบ้านก่อนเจ้าบ้านก็ยังมีตัวที่ยังไม่ฟิต 100% ตัวเดียวนะเฟอร์มิโนนอกนั้นก็ลงสนามครบได้ทั้งหมดนะก็เป็นพร้อมเป็นตัวเลือกให้กับเจอร์เก้นคล็อปทุกคนมาดูทางฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์บ้างจะมีปัญหาหลักๆเลยคือวิงทางฝั่งซ้ายนะเจ็บทั้งคู่นะเบอร์ 1 กับเบอร์ 2 นะแมตต์โดเฮอร์ตี้แล้วก็เซโก้เลกิลอนนะก็เจ็บทั้งคู่นะวันนี้ก็น่าจะใส่เป็นเซซิยงเบอร์ 3 ลงมาแทนนะแล้วก็ที่เจ็บก็จะมีทากังก้ากับสวิฟแต่ 2 ตัวนี้ก็ไม่ถึงกับมีผลมากมายนะเพราะว่าสกิปนี่ก็คือตั้งแต่เบนทังกูมาเนี่ยก็หลุดเป็นตัวสำรองไปเรียบร้อยแล้วนะตรงกลางก็เป็นเบนทังกูยืนคู่กับฮอยเบิร์กนะทากังก้าก็ยังเป็นแค่ตัวเลือกในตัวสำรองเนาะอ่ะมาดู 11 ตัวผู้เล่นตัวจริงกัน ทางเจ้าบ้านลิเวอร์พูลก็แผนเดิมนะ 4-3-3 นะอะไรที่มันดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะสำหรับลิเวอร์พูลนะแผนนี้ใช้มาตลอดฤดูกาลแทบไม่เปลี่ยนเลยนะโกเป็นอลิซองเบเกอร์นะเซนเตอร์แบ็กเป็นฟานไดกับโจเอลมาติปนะซ้ายขวาเหมือนเดิมนะโรเบอร์สันกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนมิดฟิลด์ตรงกลางวันนี้เลือกใช้เตียโก้ฟาบินโยแล้วก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันข้างหน้านี่ตอนนี้ดีแอสเป็นตัวจริงเรียบร้อยแล้วนะยืนคู่กับมาเน่แล้วก็ซาร่านี่คือทางฝั่งลิเวอร์พูลเนาะส่วนทางฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์ 3-4-3 นะ โกเป็นฮูโกโยลิสเซนเตอร์แบ็ก3ตัวเป็นโรเมโรนะเอริกไดเยอร์แล้วก็เบนเดวีมิดฟิลด์ตรงกลาง2ตัวเป็นฮอยเบิร์กยืนคู่กับเบนตังกูนะทางฝั่งซ้ายใช้ไลอันเซซิยงลงมาแทนเนาะทางฝั่งขวาเป็นอิเมอร์สันรอยัลข้างหน้า3ตัวเป็นซงเคนแล้วก็คูลูเซฟกี้ก็ถือว่าตัวจริงค่อนข้างครบทั้งคู่เลยนะสำหรับคู่นี้เดี๋ยวมาดูราคากันราคาวันนี้ให้เจ้าบ้านลิเวอร์พูลต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งเนาะแล้วก็สกอร์สูงต่ำอยู่3ลูกเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหน วันนี้ผมมองไปทางทีมเยือนสเปอร์นะคือมันต้องเล่นแบบเต็มที่ทั้งคู่นะลิเวอร์พูลก็ต้องเต็มที่เพื่อตามแมนซีนะสเปอร์ก็ต้องเต็มที่เพื่อตามอาร์เซนอลนะด้วยมาตรฐานทีมของสเปอร์ตอนนี้มันดีขึ้นมาเยอะแล้วนะ ตลาดปีใหม่เนี่ยได้คูลูเซฟกี้มาได้เบนตังกูมานี่คือทำให้ทรงเกมของสเปอร์ดีขึ้นเยอะเลยนะข้างหน้านี่คูลูเซฟกี้นี่ตอนนี้แอสซิสต์เป็นอันดับ2รองจากเคนนะอันดับดาวซันโวตอนนี้ก็จะเป็นทาง ส่งเอาง่ายๆข้างหน้า3ตัวเล่นดีเหมือนกัน หน้า3ตัวของลิเวอร์พูลก็ดีนะหน้า3ตัวของทางสเปอร์ก็ดีแต่วันนี้ผมมองอย่างเดียวคือราคามันแพงเกินไปอ่ะนะลิเวอร์พูลกับสเปอร์มันไม่น่ามาต่อกันถึงขนาดลูกควบลูกครึ่งนะอาจจะต่อแค่ครึ่งควบลูกเต็มที่ก็ลูกหนึ่งนะแต่วันนี้มาถึงลูกควบลูกครึ่งเลยผมมองว่าเกมของสเปอร์อาจจะเป็นรองแหละนะไปเยือนด้วยแต่ว่ามันคงไม่แพ้ขาดถึงขั้น2ลูกนะอีกอย่างหนึ่งคือเจอร์เก้นคล็อปก็คงให้ลูกทีมเล่นแค่พอประคองประคองตัวชนะนะเพราะว่ามันยังต้องเหลือแมตช์เป็นทางการอีกหลายนัดนะสำหรับลิเวอร์พูลนะไหนจะนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิง FA คัพนะหลายถ้วยนะที่ลิเวอร์พูลยังต้องโฟกัสนะ ก็อาจจะเล่นพอแค่เอาชนะแหละสำหรับลิเวอร์พูลส่วนทางท็อตแนมฮอตสเปอร์นี่เล่นเหมือนนัดสุดท้ายของฤดูกาลเล่นเหมือนนัดชิงบอลถ้วยทุกนัดอะที่เหลือนะ วันนี้ผมเลือกว่าทางสเปอร์น่าจะพอมายันเสมอได้เผลอๆพลิกชนะได้นะทีมใหญ่เหมือนกันเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะวันนี้ผมเลือกไปทางสเปอร์ทีมเยือนนะราคาลูกควบลูกครึ่งเดี๋ยวมาดู3คู่ที่เหลือกัน คู่3ทุ่มคู่แรกเนาะเป็นเบอร์ลี่เจอกับแอสตันวิลล่านะวันนี้เล่นกันที่บ้านของเบอร์ลี่นะสนามเทิร์ฟมัวมาดู head to head กันก่อน head to head 5 แมตช์หลังสุดที่เจอกันนี่เป็นเบอร์ลี่ชนะได้2เสมอ2แล้วก็ทางแอสตันวิลล่าชนะได้1นะก็ดูทางสถิตินี่เบอร์ลี่จะดีกว่าแอสตันวิลล่าอยู่นิดๆนะเวลาเจอกันส่วนฟอร์มของเบอร์ลี่5นัดหลังสุดนี่โอ้โหดิ้นเต็มที่นะ5นัดหลังสุดนี้ชนะ3เสมอ1และแพ้1นะนัดที่แล้วก็ชนะวัตฟอร์ดมา2-1แล้วก็มีชนะเซาท์แฮมป์ตัน 2-0 ชนะวูฟ 1-0 เรียกว่านัด3นัดหลังสุดนี้เบอร์ลี่ดิ้นสุดๆเลยนะตอนนี้ชนะรวดมา3แมตช์แล้วนะวันนี้มาเจอกับแอสตันวิลล่าส่วนฟอร์มของแอสตันวิลล่า5แมตช์หลังสุดนี้ไม่ดีนะชนะ1เสมอ1แล้วก็แพ้ไปถึง3นะสำหรับแอสตันวิลล่าแต่ดีหน่อยนัดล่าสุดนี้เพิ่งชนะนอริชทีมที่ตกชั้นไปแล้วนะ2-0ก็ถือว่าฟอร์มหลังๆเนี่ยถ้าเทียบกันเบอร์ลี่ดีกว่าชัดเจนนะ3นัดหลังสุดนี่ชนะมาทั้งหมดเลยนะมาดูตัวผู้เล่นกันหน่อย ทางฝั่งเบอร์ลี่ก็จะมีเจ็บเพิ่มขึ้นมานะเป็นแอชลีย์เวสต์วูดนะที่ขาหักไปนะแล้วก็มีเบนมีกับเอริกปีเตอร์ที่เจ็บเก่าอยู่แล้วเนาะส่วนทางฝั่งแอสตันวิลล่าก็จะเป็นลีออนเบลลี่แล้วก็ชาคอบแรมซี่นะก็ยังลงสนามไม่ได้ในนัดนี้ดูตัวผู้เล่นแล้วทาง แอสตันวิลล่าดีกว่านิดๆเนาะอ่ะมาดูราคาคู่นี้ให้ทางทีมเยือนแอสตันวิลล่ามาต่ออยู่ปอนะ วันนี้ผมเลือกไปทางเจ้าบ้านเบอร์ลี่นะดูจากโอ้โหกำลังใจของเบอร์ลี่อ่ะตอนนี้ได้เล่นในบ้านด้วยนะวันนี้จากฟอร์มที่ชนะมา3นัดหลังสุดนะแอสตันวิลล่าไม่มีอะไรอยู่แล้วนะฤดูกาลนี้ก็ไม่น่าจะได้ถ้วยแล้วก็จบปลอดภัยอ่ะสำหรับแอสตันวิลล่าไม่น่าจะมีแรงจูงใจอะไรมากมายนะส่วนเบอร์ลี่นี่ยังต้องหนีตายนะ ต้องหนีคู่กับทางใครอ่ะทางเอเวอร์ตันกับทางลีดนะถ้าเบอร์ลี่ชนะได้วันนี้นะเพราะเอเวอร์ตันกับลีดไม่มีโปรแกรมวันนี้เนาะเอเวอร์ตันกับลีดไปเตะพรุ่งนี้นะเบอร์ลี่ถ้าชนะวันนี้ได้นี่คือน่าจะการันตีการไม่ตกชั้นเลยผมมองว่าเบอร์ลี่เล่นสู้ตายถวายหัวแน่นอนนะแล้วราคาวันนี้เป็นทางฝั่งแอสตันวิลล่ามาต่อด้วยก็ยิ่งเข้าทางใหญ่นะวันนี้ผมเลือกเชื่อไปทางเจ้าบ้านเบอร์ลี่ คู่3ทุ่มอีกคู่หนึ่งนะเป็นคู่ทางฝั่งเชลซีเจอกับวูฟนะเชลซีเจอกับวูฟวันนี้เล่นวันที่บ้านของเชลซีตัวผู้เล่นของเชลซีตอนนี้ก็ถือว่าครบนะไม่มีปัญหาแต่วูฟนี่มีปัญหาตัวผู้เล่นค่อนข้างเยอะเลยนะมีทางฝั่งโพเดนคิวแมนเซเมโดนะโพเดนก็หน้าตัวหลักนะคิวแมนก็เซนเตอร์ตัวหลักลงสนามไม่ได้ใน นัดนี้ทั้งคู่นะข้างหน้าก็จะเป็นลาอุนคิมิเนสนะสำหรับวูฟส่วนทางเชลซีก็เป็นติโมเวเนอร์กับคายฮาเวิร์ดพูดถึงวูฟเนี่ยหลังๆนี่ฟอร์มวูฟไม่ดีเลยนะแพ้มารวด2นัดหลังสุดเลยนะไม่ได้เรื่องเลยสำหรับวูฟวันนี้เชลซีเล่นในบ้านราคาให้เชลซีต่ออยู่ ลูกควบลูกครึ่งวันนี้ผมมองว่าเชลซีเหนือกว่าทุกประตูวูฟ ตั้งแต่ช่วงหลังปีใหม่มานี่ฟอร์มไม่ค่อยดีเลยนะสำหรับวูฟวันนี้เชลซีต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งมันเหมือนจะแพงนะแต่ผมคิดว่าลูกที่2ของเชลซีน่าจะมาได้นะวันนี้เชื่อไปทางเชลซีเจ้าบ้าน ส่วนคู่ 5 ทุ่มครึ่งเป็นทางไบรตันเจอกับทางแมนยูนะวันนี้เล่นกันที่บ้านของไบรตันดูตัวผู้เล่นดูแรงจูงใจแล้วเนี่ยแมนยูผมว่าน่าจะ เล่นเอาใจแฟนๆนะแล้วโรนัลโดก็ยังยิงได้นะนัดที่แล้วก็ยิงแฮตทริกไปเลยนะมาต้ากับไอทางมาติดก็น่าจะลงมาสั่งลาไบรตันก็เล่นในบ้านดีแหละแต่ว่าเจอกับแมนยูนี่ผมว่าน่าจะสูสีกันเลยนะไบรตันฤดูกาลนี้ก็มือเปล่านะไม่ได้ไปไหนทั้งสิ้นนะก็อยู่อันดับก็ไม่ค่อยดีด้วยหล่นมาอยู่อันดับที่13เลยสำหรับไบรตันแมนยูก็ที่ดูไปเมื่อกี้แล้วเนาะแมนยูอยู่ที่6ก็น่าจะตามสเปอร์ไม่ทันแต่น่าจะเล่นเอาใจแฟนทั่วโลกนะเพราะแมนยูนี่ฐานแฟนค่อนข้างกว้างนะยิ่งเล่นแย่นี่โอ้โหแรงกระเพื่อมมันจะเยอะนะแมนยูนัดที่แล้วชนะมาได้นะวันนี้ราคาเสมอเจอกับทางไบรตันนะผมก็เชื่อว่าแมนยูน่าจะเบียดเอาชนะได้นะโรนัลโดยังมีทีเด็ดอยู่นะไบรตันก็คือบอลไม่เอาอะไรแล้วนะข้างหน้าวันนี้ใช้เวลเบกด้วยนะทางศูนย์หน้าตัวจริงก็ไม่อยู่นะนิวโมเปไม่อยู่นะก็ต้องใช้เวลเบกวันนี้ผมเชื่อว่าโรนัลโดกับพรรคพวกนะน่าจะพาให้เฮอีกหนึ่งนัดนะวันนี้ราคาแค่เสมอนะเสมอก็ไม่เป็นไรนะแต่ชนะนี่ได้ตังค์เนาะอ่ะวันนี้ผมเลือกทางแมนยูอีกทีนะไว้ใจโรนัลโดนะอ่ะขอสรุปกันอีกทีนะ4คู่คู่แรกเบอร์ลี่เจอกับแอสตันวิลล่านะแอสตันวิลล่าต่ออยู่ปอนะผมให้เลือกลองไปทางเบอร์ลี่เจ้าบ้านส่วนคู่ที่2เชลซีเจอกับวูฟเชลซีต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งผมให้ต่อทางเชลซีคู่ที่3เป็นแมนยูเจอกับไบรตันราคาเสมอนะผมให้อยู่ทางแมนยูส่วนคู่สุดท้ายลิเวอร์พูลเจอกับสเปอร์ ราคาลิเวอร์พูลต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งผมให้ลองทางสเปอร์นะก็เป็นเบอร์ลี่เชลซีแมนยูแล้วก็สเปอร์4ทีมตามนี้เลย สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยนะไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะใส่แอดด้วยนะ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้นะหรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปเนี่ยก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้เช่นเดียวกันส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปเนี่ยช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้อีกทีเนาะส่วนช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้ง3แพลตฟอร์มเลยทั้ง YouTube ทั้ง Facebook และก็ทั้ง TikTok ใช้ชื่อเดียวกันเลยนะ Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ